สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาสรุปพูดคุยกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็มีรายงานออกมานะฮะจากสื่อของฝั่งอาร์เจนตินานะครับโดยมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตามองอลันวาเลร่ากองกลางดาวรุ่งรวมไปถึงได้มีการส่งแมวมองเข้าไปดูฟอร์มของนักเตะรายนี้หลายต่อหลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนักเตะรายนี้น่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณไม่เกิน15ล้านปอนด์นะครับซึ่งนอกเหนือจากวาเลร่าแล้วนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีความสนใจในรายของเคฟเฟนตูราม มานูโคนี่ กาบี้เวกา ไรอันกาเฟนแบกรวมไปถึงโรเบโอราเวียของทางเซาท์แฮมป์ตันอีกด้วยนะครับที่เป็นเป้าหมายที่ให้ความสนใจนะฮะสำหรับสโมสรอาร์เซนอลครับตามข้อมูลจากโรมาโน่มีการระบุว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังเร่งเครื่องเกี่ยวกับการคว้าตัวเดแคลนไรซ์เข้ามาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มีการชนกันกับสโมสรอื่นที่สนใจเดแคลนไรซ์เช่นเดียวกันนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะฮะที่สนใจเดแคลนไรซ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นทางอาร์เซนอลกำลังเร่งเกี่ยวกับการเจรจาดีลนี้ให้มันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับและตามรายงานออกมาจากเดอะมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษมีการระบุว่านิวคาสเซิลเนี่ยแสดงความสนใจมาร์กูกูเรยาแบ็กซ้ายของเชลซีนะครับที่เชลซีเพิ่งซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าผลงานเนี่ยน่าผิดหวังเพราะฉะนั้นเชลซีก็กำลังพิจารณาการปล่อยตัวในราคาที่เชื่อกันว่าน่าจะไม่เกิน30ล้านปอนด์ที่น่าจะตกลงกันได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานกันออกมาล่าสุดจากมิลเลอร์ส่วนทางท็อตแนมสเปอร์ครับมีการประกาศคว้าตัวดิยานคูรูเซฟสกี้มาร่วมทีมแบบถาวรได้แล้วนะฮะหลังจากที่มีการตกลงเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวกันได้ก็อยู่ที่ประมาณ25ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นนะครับที่ทางสเปอร์พร้อมจ่ายนะครับแล้วก็ในรายของเจมส์ เมเดอร์สันนะครับล่าสุดทางท็อตแนมสเปอร์ไม่พร้อมจ่ายค่าตัวสำหรับเจมส์ เมเดอร์สันอยู่ที่50ล้านปอนด์อย่างที่เลสเตอร์ตั้งกันเอาไว้นะฮะโดยสเปอร์มองว่าราคาของเจมส์ เมเดอร์สันเนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนเรื่องของเชลซีครับเชลซีเนี่ยหวังที่จะมีการบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญานิโคล่าแจ็คสันศูนย์หน้าของ บียาร์เรอัลด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับก็พยายามเร่งเครื่องแบบเต็มที่แล้วก็เป้าหมายหลักๆเนี่ยก็ได้มีการถอยไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในรายของโอซิมเฮนวราวิทหรือว่าฮอยลุนนะครับก็เป้าหมายนี้น่าสนใจมากกว่าแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับในรายของไคฮาแวร์ตนะครับตามรายงานจากโรมาโน่มีการระบุว่าอาร์เซนอลจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไคฮาแวร์ตอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนโดยพวกเขาเนี่ยต้องการปิดดีลให้ ได้เร็วที่สุดเนื่องจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจศูนย์หน้ารายนี้เช่นเดียวกันนะครับคาดการณ์กันออกมาครับว่าทางอาร์เซนอลไม่พร้อมทุ่มเงินค่าตัวอยู่ที่ 75 ล้านปอนด์สำหรับดีลดังกล่าว ซึ่งเชลซีต้องการในระดับนั้น แต่ว่าอาร์เซนอลไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นกำลังเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวกันอยู่ แล้วก็น่าจะหาทางออกร่วมกันได้ ในรายของรัสมุสฮอยรุนครับตามข้อมูลจากดีแอตเลติกมีการระบุว่าอาตาลันตาตั้งราคาค่าตัวของฮอยลุนเอาไว้สูงถึงในระดับ 100 ล้านยูโรครับทำให้แมนยูเนี่ยคิดหนักแล้วก็แมนยูไม่เต็มใจจ่ายค่าตัวเม็ดเงินตามที่อาตาลันตาต้องการอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของเกี่ยวกับฟาบิโอ คาบาโยครับปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลซึ่งล่าสุดมีรายงานออกมาว่าเวสต์แฮมเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อยืมตัวคาบาโยมาร่วมทีมนะฮะ แล้วก็ยังมีทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด เบิร์นลี่ต่างก็ให้ความสนใจมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน ในรายของทิโมธี กาสตานนะครับฟูลแบ็กชาวเบลเยียมของเลสเตอร์ เลสเตอร์พร้อมขายนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ถ้าเกิดพวกเขาได้เรื่องของเม็ดเงินอยู่ที่ 15 ล้านยูโรตามรายงานจากโรมาโนซึ่งมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าทีมที่สนใจล่าสุดเนี่ยก็คือสโมสรอาร์เซนอลนั่นเอง แต่ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับขณะที่ยูเวนตุสเนี่ยเริ่มมีการเจรจาการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปแล้วนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของโรบินคอสนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของแมนยูแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์ว่ากันว่าทั้งแมนยูแล้วก็สเปอร์เนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวของทางนักเตะไปบ้างแล้วนะฮะเกี่ยวกับโอกาสการดึงตัวแนวรับรายนี้ไปร่วมทีมสำหรับโคเซรูนะครับหัวหอกชาวสเปนจากเอสปานยอนเนี่ยตอนนี้ก็มีการย้ายไปเรอัลมาดริดได้แล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยเป็นการยืมตัวนะซึ่งเรื่องของออปชั่นซื้อขาดก็มีเหมือนกันครับโรมาโน่กล่าวว่าเรอัลมาดริดมีออปชั่นซื้อขาดโคเซรูอยู่ที่ 1.5 ล้านยูโรได้ครับซึ่งเป็นออปชั่นที่ไม่มีการบังคับซื้อแต่อย่างใดอีกด้วยนะฮะขณะที่บาเยิร์นมิวนิกครับก็มีการประกาศเซ็นฟรีราฟาเอล เกเรโรแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสที่หมดสัญญากับดอร์ทมุนด์อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นทางบาเยิร์นก็จ่อที่จะได้ตัวคิมเมนแจเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งชาวเกาหลีใต้ของนาโปลีเข้ามาร่วมทีมเป็นการปาดหน้าทั้งซิตี้แมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลด้วยเหมือนกันนะครับขณะที่ฮาคิมเซเยครับตอนนี้เป็นที่สนใจของอัลนาเซอร์ซึ่งอัลนาเซอร์มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงเกี่ยวกับการดึงซูเปอร์สตาร์หลายคนเข้าไปร่วมทีมส่วนในรายของคาริโด คูเรบารีเซนเตอร์แบ็กของเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่ ทีมจากลีกซาอุเนี่ยกำลังเจรจาแล้วก็ให้ความสนใจอย่างหนักอยู่นะครับแล้วก็ซูเปอร์สตาร์หนึ่งคนครับที่มีข่าวจากลีกซาอุนะฮะนั่นก็คือลูก้าโมดริชนะครับกองกลางตัวเก่าของเรอัลมาดริดซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าอัลฮิลาลเนี่ยกำลังสนใจนะฮะแล้วก็พร้อมมอบสัญญา3ปีและแถมทั้งยังมีเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยโบนัสมหาศาลให้กับโมดริชนะฮะและสุดท้ายเนี่ยนะครับทางลูก้าโมดริชก็บอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องการอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ